สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะใหญ่หลอดเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากได้ เจ ดี Jersey สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะก็ add ไลน์มาสั่งกันได้เลยที่ แอท Jdumofficial นั่นเองนะตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองจำนวนจำกัดนะจ๊ะสิ้นเดือนนี้สามสิบเมษายนเราจะหยุดรับออเดอร์แล้วก็หยุดผลิตจะเป็นล็อตแบบ limited สุดๆเลยนั่นเองก็ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะยี่ไหรอดนะอ่ะทีนี้เราไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจะมีฟุตบอลเตะหลายคู่น่าสนใจอยู่คู่เดียวเออแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรายงานกันแล้วกันนะเราไปดูกันที่ฟุตบอลถ้วยของแอฟริกาใต้นะพี่หลวงนะเมื่อคืนนะน้องชายคนเล็กของเก๋าชายและเก๋าโก้แกล็กซี่อย่าง ดี เอส Galaxy นี่ก็เปิดบ้านแพ้จิป่าอยู่แต่ไป ศูนย์สอง ตกรอบพรีเมียร์ชิพของน้องแม่ขี้เมาอย่างน้ามีเบียร์ <laughs> นามีเบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะซีวิกนะก็เสมอกับไมตี้กันเนอร์สไป ศูนย์ศูนย์ ทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกได้จ้ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจ๊ะกัวเปิดบ้านถล่มเชนยินไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้นะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ถล่มมาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไปห้าต่อศูนย์ทำให้พวกเขาเข้าป้ายเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยยินดีด้วยกับชาบีอลอนโซและลูกทีมนะจ๊ะยังไม่แพ้ใครด้วยที่สำคัญนะกอโชสไลเตลี่เมื่อคืนนาโปลีเสมอโฟรซิโนเน่ สองสอง ซาสซูโอโลก็เสมอเอซีมิลาน สามสาม คู่ดึกก็เสมออีกจากอินเตอร์มิลานกับกายารี สองสอง ไปต่อที่ลาลิกาสเปนเมื่อคืนนะลาสปามาสแพ้คาบ้านกับเซบีปู <laughs> เซบีย่าไป ศูนย์สอง แอตเลติกบิลเบานะจ๊ะก็เสมอกับ บี อาร์ แอล เรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อมไป หนึ่งหนึ่ง เอาเรามาปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนะคาบ้านเลยน้องสาร <laughs> แพ้คาบ้านซะอย่างนั้นสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะจ๊ะก็ทำลอนดอนดาร์บี้แล้วก็แพ้คาลอนดอนสเตเดียมให้กับฟูลแลมไปศูนย์ประตูต่อสองนะส่วนอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะก็เป็นความยอดเยี่ยมของคริสตัลพาเลซนะจ๊ะก็สามารถบุกเอาชนะยอดทีมไปได้ หนึ่งต่อศูนย์นะจ๊ะชนะทีมอะไรพวกแกก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนี่ปิดท้ายที่คู่ดึกนะจ๊ะไอ้ปืนใหญ่ไฟเป็นยังอาร์เซนอลนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป ศูนย์สอง ทำให้ตอนนี้โอกาสลุ้นแชมป์ก็ไปอยู่ในมือของชาวบ้านเขาแล้วไม่ได้อยู่ในมือตัวเองแล้วทำให้วิลล่าเนี่ยก็ลุ้น top four เต็มตัวเหมือนเดิมนั่นเองนะจ๊ะอันนี้ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวหลังเกมกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะในวงการฟุตบอลนะเมื่อคืนนะไปกันที่แอนฟิลด์เลยกันแล้วกันนะจ๊ะพวกพี่เพรียพี่มามาหามหน่อยจะเลยโปรแชมป์ลูกการเรือลุ้นสี่แชมป์กันนี้ก็จะลุ้นสี่แชมป์แต่ไม่ได้ลุ้นสี่แชมป์ตอนนี้เหลือแชมป์เดียวกันครับแต่ไม่ได้ครับตกรอบไปแล้วอยู่ในปารีสก็แพ้แชมป์อยู่ในพรีเมียร์ลีกก็เป็นอยู่ในเป็นตัวเองว่าเป็นละโอ้โอ้ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะเยนคล็อปนะกุนซือ the normal one นี่ยอมรับเลยว่าแพ้คาบ้านกับคริสตัลพาเลสนะทำให้ตัวเขาเองรู้สึกแย่สุดๆไปเลยแต่ก็ยังกระตุ้นลูกทีมบอกว่าเฮ้ยไอ้ครึ่งหลังเนี่ยที่เล่นนะบุกแบบ one way ticket เนี่ยนะถ้าทำฟอร์มแบบนี้ได้ก็ยังได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปยาวๆนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเมื่อคืนเนี่ยนะพาเลสก็บุกชนะพี่พี่ลิเวอร์พูลได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยประตูเดียวของเอเบเรซี่เอเช่นั่นเองนะจ๊ะในนาทีที่ สิบสี่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงเพียบเลยแต่จบสกอร์ไม่ได้ทำให้ตอนนี้พวกเขาเนี่ยนะตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงอยู่สองคะแนนแล้วก็เตะเท่ากันที่สามสิบสองนัดแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเราไปดูบทสัมภาษณ์ของ JK นะเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมเพราะว่าเออโอ้รู้สึกแย่สุดๆไปเลยนะการอยู่ตรงเนี้ยให้สัมภาษณ์พวกลื้อเนี่ยนะแล้วมาพูดถึงเรื่องรูปเกมเนี่ยแม่งยากมากโอเคละครึ่งแรกเราไม่ดีจริงๆอะนะเราไม่มีความเด็ดขาดเลยตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วกับอตาลันตาลามมาเกมนี้เราเสียประตูง่ายเกินไปอะนะแล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งยืนยิงในกรอบเขตโทษโล่งๆแบบนั้นได้ยังไงนะมันไม่ควรเกิดขึ้นเราเล่นแบบต่างคนต่างเล่นนะนะแล้วก็ pressing กันไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยนะอย่าทำซะดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลในการทำแบบไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเคอร์ติสขโมยเฮ้เคอร์ติสโจนเนี่ยคือคนเดียวที่พยายามไล่บอลในครึ่งแรกแต่เรื่องสำคัญเนี่ยไม่ใช่การมาบอกพวกลื้อหรอกนะว่าใครเป็นยังไงหรือใครผิดใครถูกนะแต่ที่อัวจะพูดก็คือทุกคนต้องช่วยเหลือกันในสนามเอางี้นะถ้าหลายคนถามว่าเอ๊ะมันมีผลกระทบอะไรจากเกมกับแมนยูไนเต็ดหรือเปล่าสองเกมใน เอฟ เอ คัพที่เราแพ้แล้วก็เสมอยูไนเต็ด สองสอง เนี่ยนะวิธีการที่เราเล่นสองเกมนั้นกับยูไนเต็ดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยสถานการณ์อะไรมันดีขึ้นหรอกนะเราเล่นใน เอฟ เอ คัพเราแพ้พวกเขาทั้งทั้งที่เราเล่นดีกว่าอัวก็รู้สึกแล้วว่านั่นน่ะมันต้องเป็นหายนะอะไรสักอย่างเกมถัดมาในลีกเราก็เล่นดีกว่าแต่เราได้แค่ผลเสมอแต่ก็นั่นแหละมันต่างจากวันนี้โดยสิ้นเชิงนะสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหมทีมของอัวเนี่ยเสียประตูง่ายเกินไปเราก็อยากให้ทุกคนในทีมเนี่ยนะตอบสนองกับการเสียประตูหน่อยนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะก็เล่นด้วยฟอร์มแบบนี้ในครึ่งแรกเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรเหรอที่เราจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ถ้าเล่นเหมือนในครึ่งหลังเนี่ยแล้วเก็บชัยชนะได้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเราจะเก็บแต้มได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องเกาะติดผู้นำในตารางเอาไว้พวกจ่าฝูงเนี่ยนะเผื่อว่าพวกเขาจะเจอแมตช์ที่ยากลำบากซะบ้างสถานการณ์มันก็เป็นแบบนี้แหละอัวก็จะบอกนะยังไงก็ตามเราต้องคว้าชัยชนะในนัดที่เหลือตอนนี้เรามีเกมเยือนรออยู่สี่นัดแล้วมันจะเป็นเกมที่ยากทุกนัดแหละคำวิจารณ์ในช่วงเวลาแบบนี้ที่พูดกันไปพูดกันมาเนี่ยโอเคละมันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วล่ะแล้วก็เหมาะสมด้วยเราไม่มีที่อื่นนอกจากหาทางรับมือกับมันแล้วก็กลับมาให้ได้อ่านั่นคือบทสัมภาษณ์ของ JK เยนคล็อปหลังแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลสไปศูนย์ต่อหนึ่งทำให้โอกาสลุ้นแชมป์หลุดมือไปเรียบร้อยตอนนี้ต้องรอให้ซิตี้พลาดถึงจะกลับมาอยู่ในมือตัวอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเลยนะอ่ะไปต่อกันที่แอนดรูเดอะพลังม้าโรเบร์ตสันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของพี่พรีลิเวอร์พูลกันหน่อยแล้วบอกว่ายอมรับเลยว่าทั้งเกมรับและเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยนะต้องดีกว่านี้นะในเกมที่แพ้กับคริสตัลพาเลสคาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งเนี่ยนะและตอนนี้มันกระทบกระเทือนถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วด้วยนะโดยร็อบโบ้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบ แบบหลังเกมนะคือแบบเราโดนลงโทษอะเกมแบบเนี้ยคือแบบไม่น่าเลยเราแบบเราเราเก็บ clean sheet ไม่ได้แล้วแบบเก็บ clean sheet ได้แบบน้อยมากคือสิบ สิบห้านัดที่ผ่านมาคือเก็บ clean sheet ได้ไม่เยอะเลยเป็นแบบนี้มันต้องแบบต้องคว้าโอกาสให้ได้แบบหรือแบบมันไม่มีอะไรแบบมันมันยากหรือซับซ้อนเราแค่แบบต้องทำให้ดีกว่านี้เพื่อนร่วมทีมในแดนหน้าก็ต้องก็ต้องคมกว่านี้แต่ว่าแดนหลังเกมรับก็ต้องต้องต้องคุมเกมดีกว่านี้ด้วยมันก็ต้องดีขึ้นทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยมันห่างไกลคำว่ายอดเยี่ยมไปเรามีโอกาสเยอะมากเลยที่จะยิงประตูแต่ว่าเราทำไม่ได้แล้วสุดท้ายเราแพ้ศูนย์หนึ่งเนี่ยครึ่งหลังเรามีโอกาสจะชนะแต่เราก็ก็ก็ทำไม่ได้ เออเนี่ยอ่านั่นคือแอนดรูเดอะพลังม้าโรเบอร์สันนะจ๊ะดีสุดๆไปเลยพ่อคุณเอ๋ยมาต่อกันที่ตำนานนักเตะพรีเมียร์ลีกอย่างเจมี่เรดแนปนะจ๊ะก็ออกโรงมาแบบว่าอะไรมาติติงมาตำหนิพรีเมียร์ลีกว่าใช้โอกาสเปลืองโคตรๆนะทำให้สุดท้ายแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไปศูนย์ต่อหนึ่งในเกมเมื่อคืนเนี่ยนะโดยลูกทีมของเยนคล็อปตูซือ the normal one ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะได้โอกาสยิงถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งตรงกรอบไป หก ครั้งครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่สามารถยิงประตูได้ทำให้เจมี่เรดแนปเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้กับ Sky Sport เขาบอกว่าเออแนปบอกเลยนะว่าพวกเขามีโอกาสเยอะมากนะแต่ได้พูดตรงๆคือถ้าเล่นจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยกับเกมแบบนี้พวกเขาก็ยังคงยิงไม่ได้หรอกลิเวอร์พูลพลาดโอกาสเยอะจนเกินไปและนี่คือโค้งสุดท้ายของซีซั่นแล้วเนี่ยนะช่วงเวลาแบบนี้คุณต้องเฉียบขาดเฉียบคมมากที่สุดเลยอ่ะก็ตามนี้นี่คือเจมี่เรดแนปพูดถึงอดีตทีมรักของเขานั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปต่ออีกหนึ่งทีมที่อกหักเช่นเดียวกันอกหักซ้ำบ่อยๆด้วยด้วยมือตัวเองด้วยแพ้คาบ้านเหมือนกันสำหรับไอ้เป็นใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลนะจ๊ะของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือมาเข้มที่แพ้กับแอสตันวิลล่าของอดีตกุนซืออาร์เซนอลอย่างอูไนคนอู่ทองเอเมรี่ที่พาวิลล่ามากดอาร์เซนอลถึงบ้าน สองศูนย์ เนี่ยนะอาร์เตต้าบอกเลยบอกว่าโอ้โหลูกทีมเนี่ยทำได้ดีกว่าชัดเจนและควรจะยิงได้ถึง สามถึงห้า ประตูด้วยซ้ำแต่สุดท้ายก็ผิดหวังมากกับการแพ้นัดนี้นั่นเองทำให้ส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยตรงเลยเพราะตอนนี้แต้มตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงอยู่สองคะแนนแล้วก็ต้องลุ้นให้ซิตี้พลาดในเกมที่เหลือสักเกมสองเกมและตัวเองห้ามพลาดเลยนั่นเองนะโดยอาร์เตต้าสัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้ว่าแน่นอนพี่โอ้โหต้าโคตรผิดหวังกับผลการแข่งขันเลยนะโดยเฉพาะเกมรับของเราเนี่ยนะครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้ก็ว่าได้นะเราน่าจะยิงได้สาม สี่หรือห้าประตูด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเรายิงไม่ได้เลยครึ่งหลังเกมเปลี่ยนไปโมเมนตัมก็เปลี่ยนไปอยู่ฝั่งตรงข้ามบางครั้งในการแย่งบอลเนี่ยนะเรายังแย่งไม่ได้เลยแล้วเราก็ครองบอลไม่ได้เล่นบอลเชื่อมเกมกันเละเทะมากเสียเตะมุมก็ง่ายเกินไปเนี่ยนะเราเสียประตูที่แย่มากแล้วหลังจากนั้นเราก็โดนอีกลูกนึงด้วยมันเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าจะเจ็บปวดมากและมันน่าผิดหวังมากๆเลยสุดท้ายเราไม่ชนะเขาเราต้องยอมรับไปแหละเราต้องยกย่องคู่ต่อสู้ไปนะแล้วก็ต้อง move on มันเป็นเรื่องของเกมต่อเกมเราต้องตอบสนองในเกมหน้าแล้วกันเกมนี้เราพลาดไปแล้วนะโมเมนตัมเราดีกว่าแต่สุดท้ายเราไม่ชนะในเกมนี้เนี่ยนะเราต้องปรับปรุงตัวเองเพราะทุกอย่างมันน่าผิดหวังด้วยตัวเราเองอ่ะตามนี้นั่นคือมิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังแพ้วิลล่า ศูนย์สอง คาบ้านนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเพื่อนซี้ของคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเพียสมอร์แกนนะจ๊ะพิธีกรและเซเลบริตี้ชื่อดังชาวอังกฤษนะก็ออกมาทวีตบอกว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของอาร์เซนอลเนี่ยผิดพลาดมากที่มีโอกาสเซ็นสัญญาคริสเตียโนโรนัลโดแล้วไม่ยอมเซ็นเพราะว่า ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยจะการันตี ยี่สิบห้า ประตูเป็นอย่างน้อยต่อฤดูกาลให้อาร์เซนอลได้แน่นอนนะหลังจากจบเกมที่พวกเขาแพ้วิลล่า ศูนย์สอง คาบ้านเนี่ยเพียสมอร์แกนก็ทวีตเลยบอกว่า แม่งเอ้ยเราสะดุดอีกแล้วเนี่ยโคตรจะเหลือเชื่อเลยทีนี้มันก็มีคน retweet reply ทวีตของเพียร์สมอร์แกนนะก็บอกว่าเอ้าเองก็ไปบอกโรนัลโดเพื่อนรักเองมาช่วยหน่อยสิทีนี้เพียร์สมอร์แกนพอเห็นปั๊บก็เลย reply กลับไปบอกว่ากูก็รู้แหละว่า ซี อาร์ เซเว่น จะยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลเป็นอย่างน้อยให้กับทีมไหนก็ตามโดยเฉพาะทีมเราเนี่ยนะแต่ที่พี่ต้าเนี่ยนะจัดความสำคัญผิดไปเซ็นกองหน้าระดับอื่นมาเนี่ยไม่ใช่ระดับท็อปเนี่ยนะนี่แหละคือจุดบอดสำคัญของมิเกลอาร์เตต้าก็ถือว่าตามคาดไอ้นี่คนล้มชอบข้ามอยู่แล้วสำหรับเพียร์สมอร์แกนนั่นเองนะอ้าวรอดูแล้วกันว่าอาร์เซนอลจะกลับมาสู่เส้นทางได้อีกหรือเปล่าเพราะกลางสัปดาห์นี้ต้องไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกด้วยในนัดที่สองของรอบแปดทีมสุดท้าย ยู ซี แอล หลังนัดแรกในเอมิเรตเสมอมา สองสอง นะจ๊ะทีนี้มาดูผู้ชนะอย่างเสกโลโซ <laughs> นั่นเพลงพิเศษเขาผู้ชนะอย่างอูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะกุนซือคนเก่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยนะก็ออกมาสะดุดีเลยบอกผลงานของลูกทีมเนี่ยยอดเยี่ยมมากแต่มันจะดีกว่านั้นถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้เนี่ยนะอยู่มาตรฐานคงเส้นคงวาต่อไปโอกาสลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกก็อยู่ในมือพวกเขาเองนั่นเองนะดูในสัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมที่บุกมาชนะอาร์เซนอลทีมเก่าได้สองต่อศูนย์นะเขาบอกว่าก่อนเกมเนี่ยพวกเราก็มีแรงบันดาลใจกันเยอะเหลือเกินเราตื่นเต้นเหลือเกินนะกับความเป็นไปได้มากมายที่มันจะเกิดขึ้นในเกมนี้เกมนี้มันเป็นเกมที่ยากอ่ะอูก็รู้ดีแหละเราต้องมีสมาชิกเฮ้สมาธิมากๆเลยในเกมรับต้องการความแข็งแกร่งในทุกจังหวะที่เล่นและความมุ่งมั่นเป็นอย่างสูงต้องโฟกัสอยู่กับเกมเนี่ยแล้วก็ทำกันเนี่ยเมื่อในครึ่งแรกเราป้องกันได้ดีเนี่ยนะสุดท้ายเราต้องสม่ำเสมอตลอดทั้งเกมนั่นแหละแล้วเราก็รอจังหวะที่เราจะ control เกมหรือจะโต้กลับอะไรก็แล้วแต่ครึ่งแรกเนี่ยนะเราพยายามมากกว่าที่จะครองบอลแต่เราทำไม่ได้ครึ่งหลังเนี่ยก็น้อยลงไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็สู้กันได้ดีแต่ว่าเราเนี่ยปัญหาคือเราไม่คงเส้นคงวาเหมือนทุกเกมนะสิที่อย่างนี้เนี่ยนะเราเล่นได้สุดยอดแล้วเหลือแค่ว่าความเหมาะสมในมาตรฐานและความคงเส้นคงวาที่เราต้องทำต่อไปอันนั้นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่บุกชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ สบายตัวนะจ๊ะเอ้าไปดูกองหน้าตัวเก่งของวิลล่ากันหน่อยอย่างโอลี่วัตกินส์นั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยกดอีกหนึ่งประตูเนี่ยนะทำให้ตอนนี้เนี่ยมีลุ้นรางวัลดาราซันโวพรีเมียร์ลีกเต็มตัวแล้วด้วยนะโดยตอนนี้โอลี่วัตกินส์ยิงไปแล้วสิบเก้าประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นรองผู้นำดาวซันโวอย่างเออร์ลิงบราวน์ฮาลานที่ยิงไปยี่สิบประตูอยู่แค่ลูกเดียวนะทำให้วัตกินส์ยอมรับว่าตอนนี้เขากำลังมองไปถึงรางวัลดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนั่นเองนะโดยกินส์สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าในฐานะกองหน้าเนี่ยเราก็อยากยิงประตูให้มากที่สุดนะพี่นะกินไม่โกหกหรอกและกินจะพยายามทำแบบนั้นในทุกๆนัดเลยเพื่อช่วยทีมให้ชนะและช่วยสถิติของตัวเองด้วยสำหรับกินเนี่ยนะจะเป็นประตูเป็นแอสซิสต์ขอแค่มีส่วนร่วมกับประตูก็แล้วกันกินพร้อมจะทำนะและแน่นอนตอนนี้กินจับตามองไปที่รางวัลรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกแล้วกินจะไม่โกหกพี่ๆทุกคนอ้าวตามนี้ก็เห็นด้วยนะฟอร์มดีมากและน่าจะจองหนึ่งสล็อตในตำแหน่งกองหน้าทีมชาติอังกฤษชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันในช่วงกลางปีนี้ด้วยสำหรับกองหน้าวิลล่ารายนี้เล่นดีจริงๆโอลี่วัตกินส์นะจ๊ะอ้าวทีนี้ย้อนไปดูเกมวันเสาร์กันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะหลังจากบุกเสมอเอซีมิลานบอร์นมัธได้สองต่อสองที่ซานซิโร่ไวตาลิตี้สเตเดียมเนี่ยนะเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ถึงขั้นทนไม่ได้ธาตุไฟแตกกลางวงสัมภาษณ์ press conference หลังเกมลุกออกจากเก้าอี้ไม่ตอบคำถามที่นักข่าวถามเลยนั่นเองนะโดยนักข่าวเนี่ยนะถามประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยซีซั่นนี้มีโอกาสจะจบอันดับต่ำกว่าที่เจ็ดซึ่งเป็นอันดับที่ต่ำที่สุดเนี่ยนะนับตั้งแต่ยูไนเต็ดเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเพราะว่าก่อนหน้านี้นะปี หนึ่งเเก้าเก้าสองเนี่ยยูไนเต็ดจบอันดับต่ำสุดก็คือในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ในยุคของเดวิดมอยตอนนั้นเนี่ยจบอันดับที่ เจ็ด แต่ตอนนี้ดูเหมือนยูไนเต็ดมีโอกาสหลุดไปอันดับ แปด อันดับ เก้า ได้ทำให้นักข่าวก็ถามเรื่องว่าเฮ้ยโอกาสเนี้ยมันจะสร้างสถิติอันย่ำแย่ครั้งใหม่หรือเปล่ากับการจบอันดับต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของแมนยูไนเต็ดเอริกเทนฮากก็ลุกขึ้นเลยแล้วก็บอกว่าเออฮาร์กจะไม่ตอบคำถามนี้นะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนี้เลยนะแล้วก็สุดท้ายเลยนะนั่นแหละฮาร์กจะไม่ตอบแล้วก็ลุกออกจากเก้าอี้สัมภาษณ์ไปเลยนักข่าวเองก็บอกเฮ้ยพี่พยายามจะถามและพยายามจะช่วยเขาแล้วพยายามให้เขาตอบสุดท้ายเขาไม่ตอบก็ผิดหวังกันทั้งสองฝ่ายทั้งเทนฮากแล้วก็ทั้งนักข่าวนั่นเองซึ่งอันนี้จะนำบอกเลยนะธาตุไฟแตกไปตั้งแต่เกมหลายๆเกมก่อนหน้านี้จนมาถึงวันนี้แววตาแบบเศร้าหมองและสัมภาษณ์ไม่ครบด้วยสุดท้ายลุกหนีไปเฉยๆเลยนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่ดีโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาวโลอชหอไอชิบหายนั่นเองนะจ๊ะแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะยอมรับบอกว่าเกมรับเนี่ยนะห่วยแตกมากสำหรับต้นสังกัดของเขาเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงประตูมากจนเกินไปนั่นเองนะหลังจากจบเกมที่ซานซิโร่ไวตาลิตี้สเตเดียมเนี่ยนะที่ยูไนเต็ดบุกเสมอเอซีมิลานบอร์นมัธได้ สองสอง เนี่ยนะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะลูกทีมของเอริกเทนฮากเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เนี่ยนะมีโอกาสยิงเป็นครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มากที่สุดในซีซั่นเดียวเลยนับตั้งแต่ปี สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ยนะซึ่งเขาเริ่มเก็บ stat ใน Opta Stat มาเนี่ยนะและยังเหลือเกมมี หก นัดด้วยนั่นแปลว่าโอกาสที่สถิติจะผุสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันมีเพิ่มด้วยจาก ห้าหกห้า เนี่ยจะไปถึง หกร้อย ก็ได้นะใครจะรู้นะทำให้ดาโลให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้เขาบอกว่าอ่านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โลกกังวลนะฮะและพวกเราก็กังวลด้วยเราต้องเล่นเกมรับให้รัดกุมกว่านี้นะฮะเราต้องพยายามไม่เปิดพื้นที่ฮะระหว่างกองหลังกองกลางให้มากเกินไปบางทีเราก็ทำได้บางทีเราก็ทำไม่ได้แล้วเราก็โต้กลับด้วยการสวนกลับอะไรแบบนี้ฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเราต้องปรับปรุงครับเพราะการยืนตำแหน่งของเราไม่ดีพอนะฮะก็แปลว่าตอนนี้มันมีความตกต่ำเกิดขึ้นในหลายๆจุดนะฮะของสโมสรเราในตอนนี้บางทีมันก็มากเกินไปฮะกับการโดนยิงประตูถึงห้าร้อยกว่าครั้งนะฮะเราต้องควบคุมเกมรับให้ดีมากกว่านี้ฮะครองบอลครองเกมให้ได้เราเสียการครองเกมบ่อยเกินไปฮะท่านั้นเนี่ยเป้าหมายของเราในอีกไม่กี่นัดที่เหลือคือต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ฮะตามนี้นะอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ลุ้นว่ามันจะทะลุหกร้อยครั้งไหมตอนนี้ห้าร้อยหกสิบห้าครั้งก็ไปแล้วนะโอ้เยอะจริงๆอ่ะไปดูทีมที่ฟอร์มดีอย่างบอร์นมัธกันหน่อยละกันโดมินิกโซลันกี้นะเจ้าหัวหอกสัญชาติอังกฤษเลยนะที่ฟอร์มร้อนแรงฤดูกาลนี้ยิงไปสิบเจ็ดประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เพิ่งยิงอีกหนึ่งลูกในเกมที่เสมอกับยูไนเต็ดสองต่อสองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวยอมรับบอกว่าตอนนี้ตั้งเป้าเป้าตั้งไว้เลยว่าจะไปลุยยูโรสองพันยี่สิบสี่กับทีมชาติอังกฤษให้ได้นั่นเองนะโดยโซลันกี้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยนะฮะกี้เองได้โอกาสเยอะมากฮะสไตล์การเล่นก็เหมาะกี้ด้วยนะฮะกี้ไม่คิดหรอกฮะว่ากี้จะยิงได้เยอะขนาดนี้แต่ซีซั่นนี้บอร์นมัธเล่นได้ดีมากนะฮะผู้จัดทีมก็สุดยอดมากเลยฮะเพราะนั้นเนี่ยแหมถ้าพูดถึงโอกาสติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะฮะกี้อยากจะไปด้วยฮะอยากจะได้ไปแข่งยูโรแข่ง major tournament กับทีมชาติของตัวเองในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ฮะแต่กี้มองแบบนี้ฮะกี้จะรักษาฟอร์มการทำประตูและยิงให้มากสุดเท่าที่ทำได้นะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงกี้ก็อาจจะมีโอกาสติดทีมชาติฮะเอาตามนี้ซึ่งตอนนี้หัวหอกทีมชาติอังกฤษหลายแต่ละคนฟอร์มร้อนแรงมากนะแฮร์รี่เคนโอลี่วัตกินส์รวมถึงตัวรุกรายอื่นเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมถ้าจะบวกโซลันกี้ไปอีกคนก็อาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับแกเรธ เซาธ์เกตและทัพสิงโตคำรามในช่วงกลางปีนี้ก็ได้นะจ๊ะในยูโรสองพันยี่สิบสี่นะอ่ะไปดูอีกหนึ่งคนที่จะนำชื่นชอบเขาเป็นการส่วนตัวอย่างแดนบ ร์นนั่นเองนะจ๊ะแนวรับร่างโยงของสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเจ้าตัวฉลองประตูแรกที่นิวคาสเซิลยิงใส่สเปอร์ได้ก่อนจบเกมชนะ สี่ศูนย์ เนี่ยด้วยท่าดีใจเป็นภาษามือส่งข้อความไปถึงแฟนฟุตบอลที่มีปัญหาทางการได้ยินหรือพูดง่ายๆคือแฟนฟุตบอลที่หูหนวกเนี่ยนะที่เข้ามาชมเกมนี้เนี่ยอ๋อถือว่าเป็นภาพที่น่ารักเป็นคลิปที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นั่นเองนะโดยก่อนเกมเนี่ยนะก็จะมีกลุ่มมูลนิธิเพื่อคนหูหนวกอย่าง อาร์ เอ็น ไอ ดี เนี่ยนะมาคาดหน้าอกแทนที่เซล่าผู้อาผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของนิวคาสเซิลเพื่อที่จะแสดงออกให้เห็นถึงการสนับสนุนผู้พิการในการชมกีฬานั่นเองนะแล้วชุดของนิวคาสเซิลก็ติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้เวลาขายให้กับแฟนบอลที่หูหนวกด้วยมันจะมีการสั่นตามบรรยากาศสนามเลยเกมบุกเกมรุกนิดหน่อยก็สั่นนิดหน่อยพอได้ประตูก็จะสั่นเยอะๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะสุดท้ายเนี่ยนะแดนเบิร์นก็ทำท่าแบบอ่ามันจะมีท่าของเขาอยู่นะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันนะฉลองประตูที่อเล็กซานเดอร์อิซักยิงได้เนี่ยนะแปลจากภาษามือที่แดนเบิร์นทำเนี่ยเป็นคำว่ารักแฟนบอลนั่นเองนะซึ่งเรื่องนี้เอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงก็ชื่นชมลูกรักรายนี้เลยบอกว่าเออก็สมแล้วแหละที่เป็นที่เบลอเนี่ยนะ เขาไม่ใช่แค่เรียนรู้แล้วก็ลืมมันไปเขาเอามาใช้ในช่วงเวลาสำคัญเพื่อขอบคุณแฟนบอลที่ที่ที่เข้ามาชมด้วยนะนี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลยเป็น เรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยที่เซล่ามอบพื้นที่สปอนเซอร์ให้กับมูลนิธิเพื่อคนหูหนวก อาร์ เอ็น ไอ ดี เออ นั่นแหละนะนั่นคือเอ็ดดี้ฮาวนั่นเองนะจ๊ะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแดนเบิร์นก็สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าเขารู้สึกว่าเขามีอารมณ์ร่วมกับบรรดาแฟนบอลที่เป็นผู้พิการโดยเฉพาะเด็กๆที่เข้ามาชมเขาเลยอยากจะแสดงท่าทางแสดงออกด้วยการบอกรักแฟนบอลเหล่านั้นนั่นเองเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจะดำยกนิ้วให้นะจ๊ะเอาไปดูทีมแพ้อย่างลุงแอนช์ปอเตโคกลูเฮ้ปอเตโคกลูของท่านวสเปอร์พักพลังประชาไก่กันบ้างบุกแพ้นิวคาสเซิลยับเยิน ศูนย์สี่ นะลุงแอนช์ยอมรับบอกโอ้โหไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะกับคำว่าดีพอนะกับฟอร์มการเล่นแบบนี้ฤดูกาลก่อนก็บุกแพ้ หนึ่งหก ฤดูกาลนี้บุกแพ้ ศูนย์สี่ อีกนะลุงแอนช์ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเออลุงว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าดีพอเอาซะเลยนะลุงกังวลไปหมดนั่นแหละนะไม่มีส่วนไหนในเกมของเราเลยที่อยู่ในระดับที่เราต้องการให้มันเป็นนะนะเราปล่อยให้นิวคาสเซิลเนี่ยควบคุมกำหนดทิศทางของเกมทั้งหมดเราเองเนี่ยนะทำพลาดไปเองแล้วก็ไม่มีความกล้าหาญหรือความมุ่งมั่นความดุดันพอที่จะเล่นกับลูกฟุตบอลด้วยปีนี้เราทำได้ดีขึ้นก็จริงนะแต่ว่าเวลาครองบอลเวลาเสียบอลเวลาจะเอาบอลกลับมาเนี่ยเราพลาดไปเยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่อสู้มากพอนะเอาง่ายๆคือมันไม่ใกล้เคียงมาตรฐานของสเปอร์สักนิดอ่านั่นคือลุงแอนช์พูดถึงทีมของตัวเองซึ่งเจ๊ดำก็เห็นด้วยเพราะหลายเกมสเปอร์เล่นดีนะแต่ก็มักจะมาหลุดอะไรง่ายๆแบบนี้แล้วแพ้เละอยู่เสมอนะจ๊ะทีนี้ไปดูคำชมของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตที่มีต่อลูกทีมเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างยอชโก กวาดิโอแบ็กซ้ายที่ถนัดซ้ายกันหน่อยแล้วกันหลังจากยิงประตูด้วยเท้าขวาเนี่ยนะถือว่าเป็นประตูสุดสวยเลยในเกมที่พวกเขาเอาชนะลูตันทาวน์ได้ห้าต่อหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งเป๊ปเนี่ยก็ยอมรับว่าลูกทีมของเขาคนนี้กำลังเข้าฟอร์มและเนี่ยขนาดเท้าไม่ถนัดยังยิงประตูและมีส่วนร่วมกับเกมขนาดนี้นะเป๊ปไปสัมภาษณ์กับ Match of the Day แบบนี้เขาบอกว่าโอ้ทีมของเป๊ปเนี่ยประสานงานกันได้ดีมากเลยนะส่วนน้องกวาเนี่ยนะก็จบสกอร์ด้วยเท้าขวาได้อย่างสุดยอดไปเลยนะนี่คือการยิงเท้าขวาเท้าที่ไม่ถนัดนะและเขาเนี่ยนะก็มั่นใจมากขึ้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นเรื่อยๆแทบไม่เสียบอลเลยนั้นน่าทึ่งมากๆเลยนะกับประตูจากเท้าขวาของเขาอ่านั่นคือคำชมที่เป๊ปมีต่อลูกทีมคนเก่งอย่างยอชโกกวาดิโอนั่นเองนะจ๊ะอ้าวยังอยู่ที่ซิตี้นะแต่เป็นเรื่องราวของอัลฟอิงเก้ฮาแลนด์คุณพ่อคนเก่งของเออร์ลิงบราวน์ฮาลานกองหน้าคนเก่งของซิตี้นั่นเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรอยคีนอดีตคู่อริในชีวิตจริงของอัลฟี่ฮาแลนด์เนี่ยนะออกมาติติงลูกชายของเขาบอกว่าโอ้ยเหมือนนักเตะระดับลีกทูเลยถ้าไม่นับการยิงประตูเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่องก็ทำให้คุณพ่ออย่างอัลฟิงเก้ฮาแลนด์ทนไม่ได้ต้องออกมากางแขนปกป้องลูกชายตัวเองโดยบอกว่าพูดกันไปเรื่อยไปเปื่อยนะแต่อย่าลืมตอนนี้นี่คือลูกชายเขาเป็นดาวซัลโวลีกอยู่ตอนนี้นะโดยอิงเก้ฮาแลนด์คุณพ่อเนี่ยนะก็ออกมาสัมภาษณ์กับเวียเพลย์ฟุตบอลแบบนี้ก็บอกว่าถ้าย้อนไปดูอดีตของรอยคีนเนี่ยนะหรือผู้เชี่ยวชาญกูรู้กูไม่รู้ทั้งหลายที่พูดไปพูดมาเนี่ยทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์ลูกชายของฟี่ปล่อยกันออกไปนะอาจจะโอเคละพูดไปแล้วก็พูดไปวิจารณ์กันไปคิดว่ามันดีแล้วแต่อย่าลืมซิตี้ก็ยังชนะอยู่เรื่อยๆและลูกชายของฟี่ก็ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดตอนนี้เพราะนั้นน่ะมันไม่ได้แย่อย่างที่พวกคุณพูดหรอกอ่าก็ออกมาปกป้องลูกชายเรียบร้อยสำหรับอัลฟี่ฮาแลนด์นั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูที่กองกลางเนื้อหอมอีกหนึ่งคนนะย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินสำหรับกัปตันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์อย่างกรานิตชาก้านั่นเองนะจ๊ะเพิ่งจะพาเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันได้สำเร็จแล้วตอนนี้ลุ้นทริปเปิลแชมป์เต็มตัวแล้วเพราะยังอยู่ในเส้นทางของเดเบโพคาวก็เข้าชิงชนะเลิศกับไกเซอร์ซาลาวเทิร์นส่วนในยูโรปาลีกก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกก็ชนะเวสต์แฮมได้ สองศูนย์ ก็มีโอกาสลุ้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยนั่นเองนะโดยชาก้ายืนยันว่าตัวเขาเองและเพื่อนร่วมทีมเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะอยากจะได้แชมป์มากกว่านี้นะชาก้าสัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมที่ถล่มเบรเมน ห้าศูนย์ และพาเลเวอร์คูเซ่นคว้าบุนเดสลีกาสมัยแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเลยเขาบอกแบบนี้ว่าเออมันยากนะที่จะอธิบายความรู้สึกตอนนี้นะการกลับมาเล่นในบุนเดสลีกาเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับตัวชามากๆเลยชาบอกเลยนี่คือฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเกมก็ยอดเยี่ยมฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมตอนนี้เรากำลังมีความสุขมากๆเมื่อเราเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยนะเราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ช่วยทุกคนที่อยู่ที่สโมสรแห่งนี้เนี่ยนะตลอด สิบสี่ ปีที่ชาค้าแข้งมาเนี่ยมันพิเศษกับชามาทุกทีมมาแหละแต่ทีมนี้พิเศษมากขึ้นไปอีกเพราะว่าตอนนี้เรามีลุ้นสามแชมป์และเราต้องการมากกว่าแชมป์เดียวตอนนี้ที่เราได้อยู่อ่ะตามนี้รอลุ้นทริปเปิลแชมป์อาจจะเป็นทริปเปิลแชมป์เล็กแต่ก็ถือว่าโอเคถ้าได้มาจริงก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากในการทำงานของเลกูเซ่นภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเมื่อคืนนี้มีเรื่องน่าตกกระจายนะจ๊ะเกมระหว่างโรม่าเนี่ยนะที่ดวลกับอูดิเนเซ่ที่บลูเนจีสเตเดียมนะต้องถูกยกเลิกไปเลยเพราะว่ากองหลังของโรม่าอย่างอีแวนเอนดิก้าเนี่ยอยู่ดีก็ฟุบลงไปแล้วก็กุมที่หน้าอกเพราะมีการแน่นหน้าอกแล้วก็บาดเจ็บนั่นเองนะจ๊ะสุดท้ายเนี่ยนะก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็พาอีแวนเอนดิก้าไปที่โรงพยาบาลผู้ตัดสินในเกมเมื่อคืนเนี่ยนะก็ตัดสินใจ ยกเลิกเกมเลยนั่นเองเพราะว่ามองว่ามันคงไม่มีกติกาจะแข่งต่อแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยนะก็อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจกันเรียบร้อยดานิเล่เดรอสซี่กุนซือคนเก่งของโรม่าก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วปลอดภัยเขาไม่เป็นอะไรแล้วก็ถือว่ารอดไปไม่ได้มีอาการหัวใจวายนะแต่ว่ามีอาการแน่นหน้าอกนั่นเองก็เดี๋ยวต้องรอสังเกตการเพิ่มเพียงว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายเรียบร้อยสำหรับอีแวนเอนดิก้านะจ๊ะเอาปิดท้ายกันที่การเหยียดผิวกันหน่อยแล้วกันทำกันอยู่ได้นะพวกแฟนบอลสเปนเนี่ยบางคนนั้นในลาลิก้าล่าสุดแฟนบอลของเรอัลมายอร์กาเนี่ยนะก็ถูกจับภาพได้ว่าทำท่าทางเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติใส่ออเรเลียงชัวเมนี่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของมาดริดนะในเกมที่ยิงประตูให้มาดริดได้นะเอาชนะมายอร์กาไปหนึ่งต่อศูนย์เนี่ยนะก็ภาพก็จับไปที่แฟนบอลมายอร์กาคนหนึ่งเนี่ยนะลุกขึ้นมาทำท่าเหมือนลิงอุรังอุตังเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นภาพนี้นอกจากกล้องที่จับได้นะก็ต้องรอดูว่าว่าสุดท้ายแล้วลาลิก้าเองหรือสมาพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะโอ้โหเยอะแยะไปหมดการเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติในลาลิก้าสเปนนะจ๊ะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์ที่สดใสแสนสวยแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไลน์ แอด Jdumofficial แอดมาสั่ง เจ ดี Jersey สองพันยี่สิบสี่ ได้นะจ๊ะแปดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศเราจะหยุดผลิตและหยุดรับออเดอร์ในสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะสามสิบเมษายนนี้เท่านั้นเลยก็รีบๆมาสั่งกันได้นะอีไขหลอดนะเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้แล้วก็เจอหน้าเจ๊ดำแบบนี้ก็อวยพรพวกแกทุกครั้งเลยขอให้มีความสุขมากๆในช่วงสงกรานต์แบบนี้ใครที่ยังหยุดอยู่ก็พักผ่อนให้เต็มที่เล่นสนุกเล่นน้ำให้เต็มที่แต่อย่าลืมปลอดภัยเมาไม่ขับดูแลตัวเองดีๆดูแลคนที่แกรักคนที่รักแกดีๆก็แล้วกันนะจ๊ะขอให้เป็นช่วงเวลาดีของพวกแกทุกคนเลยนะอีหอยหลอดนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย